ร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ใช่ไหมแม่
Neil's Tavern เขาทำมาอย่างต่ำ50 ปีแล้วนะแม่
ซึ่งเป็นร้านที่แม่อบมีปุ่มหลังด้วย โทษนะคะ มาใคร
มันไม่ใช่เรื่องที่คุณพี่จะต้องมายุ่ง
ขอเกลือหน่อยนะ หอยแบบพอดีมาก ความเนื้อแบบน้ำซึมเข้าไป
หอยไม่แห้งอ๋อหอยไม่แห้งป่ะ แต่อีดอยเป็นรองพื้นเธอมีว้า
ว้า ย
ยคุณพี่เรากับรู้ใจ
ขอบพระคุณนะคะสับปากกันหน่อยก่อน
ดื่มง่ายจริงๆด้วยค่ะเสียงใสเลยมึงเมื่อกี้
ใช่มึงใช่มึง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันเนี่ยนะคะ ที่โอบกับกี้ใช้เวลาว่างๆเนี่ยในการมาเดินเช็คอสังหาริมทรัพย์นี่พอเดินเข้าร่วมฤดีมาเดี๋ยว
มึงจำเกาหลีได้ใช่ไหม
มึงจำได้ใช่ไหมกูอยากรู้ว่าเขาปักตรงนี้ทำไม
สายไฟฟ้าแรงสูงสายไฟฟ้าแรง สูงพิเศษ
เวลาเจอเสามึงอย่าจับสิคือจริงๆแล้วเนี่ยบ้านร่วมฤดีของโอบกับกี้เนี่ยนะคะถ้า
อย่าจับเนี้ย มึงใช้ชื่อซอยเลยเหรอ
ทีนี้ถ้ามาร่วมฤดีขอพามาร้านนี้
ร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ใช่ไหมแม่
Neil's Tavern เขาทำมาอย่างต่ำ50 ปีแล้วนะแม่
ซึ่งเป็นร้านที่แม่อบมีปุ่มหลังด้วย
คือตอนคบกับพี่โอ๊คแล้วเนี่ยนะคะเป็นครั้งแรกเลยเดี๋ยวจะพามาเจอคุณพ่อคุณแม่ตื่นเต้นมาก
กับอาหารหรือกับพี่พ่อแม่พี่โอ๊ค
อาหารเพราะว่าพ่อแม่พี่โอ๊คใจดีอยู่แล้วก็จะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่พอพี่โอ๊คบอกว่าพามา Neil's Tavern นะตื่นเต้นมาก
ใจมันแบบ
ใจมันตึบตึบ
เร่าร้อนเพราะว่าเขามีเหมือนว่าจะมีทั้งอาหารและขนม่
เพราะว่า แม ถ้าอยากลองกินสเต็กนะคะหรือว่าพวกซีฟู๊ด lobster thermidor ต้องมาที่นี่
เขาดังใช่ไหม
เขาดังแล้วที่กรีดแม่ทุกคนหมุนตัวตามอบกี้มาค่ะ ขนมเว้ยแม่เบเกอรี่ที่เนี่ยกลิ่นเนยมันตีขึ้นจมูก
มันไม่ใช่ตีนะคะมันไป
มันตีขึ้นจมูก ขนมนมเนี่ยแบบพูดแล้วไม่มันต้องเห็นภาพไปดูหนมค่ะ
ไปดูอาหารดูขนม เดี๋ยวกี้กับโอบนะคะจะสั่งจากขวาไปซ้ายหมดเลยทุกชิ้น
มาจองไว้ก่อนมา แม่อบเล็ง carrot cake ว่ะ
นี่อันนี้เรียงอันนี้ไว้เขาบอกเป็น signature
Viennese chocolate cake
Viennese chocolate cake
อันเนี้ย
อันนี้แม่บอกว่าอร่อยใช่ไหม
sweet ค่ะเอาขึ้นไปกินเล่นกันก่อนนะ
เออ
จองไว้ก่อนเราจองไว้ก่อนแม่เอายูสุหนึ่งอันอ่ะแม่ก่อนหนึ่ง
จองไว้แม่ ฉันชอบอันนี้ที่สุด
เอา
salted caramel pistachio and นี่แม่ยูสุ Alaska
ยูสุอลาสกาเอาสองอันนี้เอาสองอันนี้บรรยากาศร้านเขาก็จะแต่งเป็นแบบไม้คลาสสิกนะแม่
คลาสสิกร่วมสมัย
ใช่ แล้วบรรยากาศเขาเป็นอย่างนี้นี่เรามาก่อนคนอื่นมานะเอาสมมติมากินกันสองคนกี้
กินคนเดียวก็ได้อ่ะโทษนะคะ มากับใครอ่ะ
มันไม่ใช่เรื่องที่คุณพี่จะต้องมายุ่ง
ขอเกลือหน่อยนะ
แต่หนูว่าเหมาะกับเอ๋มากกว่า
ทำไมอ่ะ
มา
เพราะถ้าคนไม่มีคู่อ่ะมากินข้าวคนเดียวมันก็ไม่เหงาแม่เห็นไหมมันมีที่กั้นอ่ะ
มาคนเดียว แรงเหรอ
กินสเต็ก
แม่ เมื่อเราอุ่นเครื่องได้ประมาณแล้วกูก็รู้สึกหิวขึ้นมาทันที
ไปนั่งรอกัน
ถึงเวลาของเราแล้วเอากลับบ้านเอากลับบ้าน
มึง อันนี้คือโจรมูแต่พอ
สวยนะ
ทุกอย่างมันดีไปหมดเนาะ
เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างการตกแต่งร้านบรรยากาศกลิ่นมันคือความคลาสสิกร่วมสมัย
มันเป็นสเต็กแบบอเมริกันแม่
ขนมมาแล้วค่ะ
อันนี้แหละที่อบเคยมากินเมื่อแบบ
พยายามจะแอปเป็นคนอื่นเสิร์ฟ
อีกทีสิคะขนมมาเสิร์ฟแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณนะคะ มันคือ sweet อะไรนะ
อะไรวะ sweet tart อะไรสักอย่าง
sweet tart
ระหว่างนี้คือเรากินขนมตั้งแต่เขายังไม่เอาเมนูของข้าวมา
นั่นสิเราก็ไม่ต้องกินตามหลักการหรอกเพราะว่าเราอะไร เราหิว
มึง
มันหอมเนยมากเลยนะ
หอมมากหอมเนยแล้วข้างในเป็นแยมเด็กกรีดแน่นอนอันเนี้ยนะคะเมนูมาแล้วน้องอ๋องเมนูมาให้แม่เลือกเร็ว
มาร้านแบบนี้ก็ต้องกินซุปก่อนนิดนึงเป็น starter อุ้ย
French onion มา
French onion soup
สวัสดีค่ะขออนุญาตรบกวนรับออเดอร์นะคะถ้าอยากกินเป็นแบบ pork loin อะค่ะพี่ระหว่าง truffle sauce กับ spicy herb แนะนำอะไรดีอะ
แนะนำเป็น truffle sauce นะคะเป็นเมนูขายดีของ
ก็ได้ก็ได้ค่ะพี่เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไร
เป็น Australian Wagyu striploin ค่ะเลือกชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะคะหิว
ตอนนั้นเคยมากินมันจะเป็นแบบ lobster thermidor พี่เอาค่ะ
ตัวพี่ต้องเอา
แล้วมีอะไรอีกนะมีอะไรแนะนำอีกนะคะ
ค่ะก็จะมีเป็น snow fish ค่ะ
ที่นี่เอาปลาหิมะทำเป็นอะไรคะพี่
ทำอะไรได้บ้างคะ
ก็เป็น truffle sauce เหมือนเดิมที่ก็จะขายดีเหมือนกัน
Truffle sauce
ได้ เลยได้เลยค่ะ
ค่ะลองดูเมนู
โอเคแล้วนะแม่
มี lobster ด้วยมันจะหนักเกินไปอะเนาะ scallop หรอ
scallop Rockefeller ค่ะเป็นหอยเชลล์อบชีสใส่ผักขมใส่ด้วย
อ๋อได้ค่ะทานได้แต่ scallop เหมือนกันแบบพวกหอยแครงหอยอะไรอย่างเงี้ยทานหอยจุ๊บหอยเชอรี่เนี่ยไม่ทานเลย
ตัดภาพไปดูตอน EP ไปสุราษฎร์กันค่ะ ได้ค่ะพี่เครื่องดื่มอะไรไหมคะขอน้ำเปล่า
มีน้ำผลไม้อะไรไหมคะ
มีค่ะคั้นสดมีน้ำส้มกับน้ำมะนาวค่ะ
น้ำส้มค่ะขอน้ำส้มที่คั้นด้วยการบีบแค่3 ที
หนึ่งค่ะ ไม่เป็นไรพี่ไปได้เลยค่ะเขาชอบพูดคนเดียว และนี่คืออาหารที่เราสั่งไปแม่
น้ำส้ม
สดชื่นไหม
คั้นแท้ๆ
จริงๆตามหลักถ้าเราเรียงเนี่ยมันจะต้องเริ่มจาก starter ก่อนพวกซุปสลัดเราลองซุปกันไหม
starter ก่อน แต่เมื่อกี้เรากินของหวานไปก่อนละ
กินให้ดู
คนมันรวยมันทำอะไรก็ได้ป้าไม่น่าเกลียด
แต่ว่าคนรวยสั่งซุปถ้วยเดียวแบ่งกันนะ
<laughs> อันนี้คือ
อันนี้เป็น onion soup
French onion soup
ที่เห็นข้างบนนี้นะคะ
ข้างในมันจะมีแบบว่าหัวหอม
มันเป็นหัวหอมและขนมปัง
เหมือนเขาเอาไปแบบเคี่ยวอย่างดี
ชอบมากอ่ะแม่คนละคำอุ้ยหอมมาก
รักที่สุด ตัดชีสไม่ได้เลยใส่ต้องเอามาทั้งยวงแล้วมั้ง
ถ้าแม่กี้ตักชีสขนาดนั้นเดี๋ยวซุปแม่อบจะน้อยใจว่าเฮ้ตักเรามั้งสิ ไปค่ะ
ไปค่ะซุปค่ะ
หนึ่งสองสาม
ไม่เปล่าวะ ร้อนไหมร้อนไหม
ไม่ร้อน
ตั้งแต่กินมา นี่ติดอันดับมากๆคือกินซุปนี้มาหลายที่แล้วอันนี้อร่อยมาก
อร่อยมาก อร่อยมากไปต่อไปต่อมันควรต่อด้วยอันนี้แม่
กระหลอบอ่ะให้ดูของพี่ปอข้างในเป็นอะไรอะผักโขมเหรอ
มันเป็นผักโขมนะว้าย แม่มันเป็นผักโขมที่อุดมไปด้วยชีส
แม่ ชีสก็คือชีส top เราไปอบอีกทีหนึ่ง
และเนย ใช่ไปค่ะคุณผู้ชม อร่อยมาก
หอม มีกลิ่นเครื่องเทศ หอยแบบพอดีมากความเนื้อแบบน้ำซึมเข้าไป
เออ หอยไม่แห้งชอบหอยไม่แห้งป่ะ
ไม่เหงาเลยเนาะ
ไม่เหงา ค่ะช่วงนี้หอยไม่แห้งเลยแล้วก็ชีสดีมีเบคอนด้วยดีมาก
เขาใส่ herb เยอะนะ อร่อยอะ
อร่อย
ไปไหนต่อทีคะแม่
กุ้งไหมแล้วเดี๋ยวเราแยกไปหมู
ปลาเอาจริงๆตามมองแต่ปลาหิมะอันนั้นนะ
ลองปลาเอาปลามาแช่กันก่อน
แต่ปลาเขามีน้ำราดด้วยค่ะแม่
มาแชร์ มาค่ะเดี๋ยวแม่กี้ราดปลาให้ค่ะ
และนี่คือน้ำทรัฟเฟิล
ตึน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 
ควรจะราดให้มันมุมเดียวป่ะวะ
พอแล้วมึงอย่าเยอะมากเดี๋ยวเลี่ยน
อันนี้ใส่ถุงกลับบ้าน กลิ่นทรัฟเฟิลตีขึ้นมา แม่จะเอาไปทั้งชิ้นเลยไหมคะ
เฮ้ยเฮ้ยเยอะไปค่ะแม่
อ่ะงั้น
เอากระดุบกระดิบ อ่ะแม่นี่ได้ปลาแล้วนะ
เดี๋ยวขอ top ด้วย
แม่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 ไม่แบ่งทัฟเฟิลมันสัก ฝาหนึ่งวะ
ได้ค่ะแม่
นี่ค่ะเพื่อสุขภาพค่ะคุณพี่
อนุรักษ์มาก
ตายแล้วคือด้วยความเป็นปลาหิมะหรือ snowfish มันจะเป็นปลาที่เนื้อมันอยู่แล้ว
เนื้อมันจะแบบเป็นชิ้นๆอ่ะ
เป็นเนื้อมันแต่มันในที่เนี้ยมันมันแล้วเป็น flake ค่ะ
มีกลิ่นของไม่ไหม้ที่เขา burn มาตรงนี้เห็นปะ
แล้วสุกกำลังดีมากแล้วก็ซอสทรัฟเฟิลไม่เลี่ยนเลย
เขาย่างแบบ แต่จริงๆถ้ามากันเองอ่ะเหมือนก็สั่งแบบ
มึงก็เพียง
main dish อันเดียวพอเนาะกินปลาก็กินปลาถ้าเราไม่ได้แชร์เพราะว่ามันตัดสินใจยากมากว่าจะกินไวน์ขาวจะกินไวน์แดงดี
ก็ เฮ้ยวันนี้เราไม่น่าเหมือน
อุ๊ย ทำไมมีเป็นน้ำเปล่าอ่ะน้ำส้มอีก
นึกว่าขาดอะไรไปคุณพี่คะ มันก็เรียกได้ว่าแบบให้ครบ loop อะนะคะ
ฝืดคออะค่ะ
มีไวน์ by glass ไหมคะ เอาแดงหรือขาว
แดงค่ะ เอาแบบใสๆทานง่ายๆสองแก้ว
เอามาได้เลยนะคะ
อาจจะ <laughs> เวลามันเลี่ยนนะเนาะ
ระหว่างนี้ค่ะโอบขอนำเสนอ
ภูเก็ต lobster thermidor
เทอร์บิดอเป็นนี่กุ้งนะคะแต่เป็น lobster จากภูเก็ตตัวใหญ่เท่า
ตัวมหึมา
ลูกฉันตอนแรกเกิด
ข้างบนเหมือนเขา top เป็นชีสไว้เยอะๆแม่อย่าควานไส้มันอย่าควานไส้มันเละ
อุ้ยแม่ อ่ะงั้นมึงกินมะเขือเทศปลาจะได้ไม่แบบไปเสีย อันนี้แม่อาจารย์มา
แป้งป่ะอ๋อมา
นี่เนื้อ นี่คือเนื้อชิ้นอาแล้วป้า
เอามานี่เอาไปตรงนี้มันมีความ creamy อยู่ข้างใน
แม่เอานี้ไปอีกอุ้ยดูความเด้งของมัน
top ด้วยชีส พอแล้ว
เด้งอยู่นี่ไงแม่นี่ไป
ตรงนั้น
เอาน้ำอยากให้น้ำอีก อันนี้คือเมนูที่ถ้ามาที่นี่ได้โปรดสั่งนะคะ
lobster ตังอีดอ
แต่อีดอยเป็นรองพื้นเธอมีว้าย
ว้า ย
คุณพี่เรากับรู้ใจ
ขอบพระคุณนะคะ
นี่กำลังจะเข้าปากเลยตอนแรกจะสั่งขาวหนึ่งแดงหนึ่งแต่ก็แม่
รวมเลยเหรอ
ต้องไปรับลูกค่ะคุณพี่ มามึง
พี่เขาไปแล้วเว้ย ไปค่ะ หืม หืม อร่อยมากเนื้อ lobster ก็คือกรุบเด้งนุ่มมันมีซอสแบบถ้านึกไม่ออกเหมือนคาโบนาร่านึกออกปะเป็นชีสอะ
ซอสขาวข้างใน
ซอสขาวครีมซอส
ที่
เข้าเนื้อ
เด้งเข้าเนื้อไปในตัวกุ้งแล้วก็โปะด้วย
ขอให้ทานพร้อมกับชีสแห้งๆตรงนี้นะคะมันจะกรอบข้างในด้วยนี่กินไปแค่นี้จะอิ่มแล้วเนี่ยเนื้อยังไม่ได้กินเลยอะ
ชีสนะคะ อร่อยมาก คอยจับตาดูอีแก่เขากินเนื้อกันนะคะเหมือนไพ่อีแก่กินน้ำแต่เป็นอีแก่กินเนื้อ
กินเนื้อ
แฮ่ โอ้
ใช้แก้วเนื้อดี
มึงได้ยินเสียงปะ เสียงเหมือนระฆังโบสถ์เลยมึง เสียงนี้เลย
จะแตก 80,000 สับปากซะหน่อยก่อน
ดื่มง่ายจริงๆด้วยค่ะเสียงใสเลยมึงเมื่อกี้
ใช่มึงใช่มึง อร่อยเนาะเนี้ย
มึงอย่าพิเศษ
น้ำกระเจี๊ยบค่ะโอ้ยคิดมากกินสเต็กกันเถอะแม่
มา grilled tenderloin แล้วก็เป็น ตัวนี้ค่ะทรัฟเฟิลเขาต้องให้ราดก่อน
อันนี้น่าจะเป็น Australian วากิว ดึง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 
ดีดีดินดีดีดินดีดีดินดินดีดีดินดีดีดิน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 
เป็นเพลงแบบคลาสสิกร่วมสมัย
ป่ะแม่
ละค่ะมาที่เนื้อแล้วสัมผัสดูแล้วนะคะเขาทำมากำลังดีมากว้ายจริงด้วยนี่แบบที่ชอบพอดีเลย
หุยมีดตัดดีมาก ที่ชอบช่วงอีแก่กินเนื้อ หมูเนี่ยความสุกมันต้องเป็นระดับที่สุก
ต้องสุกมาก
แต่ว่าความท้าทายในการทำหมูเนี่ยก็คือสุกยังไงไม่ให้แข็ง
เพราะถ้าไม่สุกอ่ะหูดับนะ
อร่อยมากไม่แข็งไม่ด้านมึงแต่สุก
มา เนื้อเขายังคงความฉ่ำอยู่เลยอ่ะ เป็นร้านที่สเต็กอร่อยมาก
ถ้าให้แม็กกี้โหวตวันเนี้ยปลาว่ะ
เลือกไม่ถูกแล้วว่า อันนี้เนื้อดีมากกับปลาแล้วอันนี้ก็อร่อยมากจริงๆอร่อยมากจริงๆเอาหมดเลย
ซุปอร่อยมากจริง ฮะจริงๆ lobster เขาอร่อยหลายอย่าง Thermidor มันก็จะชีสถ้าคนไม่ชอบชีสเนี่ยสั่ง lobster อื่นๆก็ได้มาตรฐานของ Neil's Tavern คือกุ้งเขาตัวใหญ่จริงๆแล้วก็สเต็กทุกอย่างอร่อยแล้วแต่คุณจะชอบหมูเนื้อหรือปลาแม่โอบชอบกินหมูแต่วันนี้ปลาหิมะคือบ้าไปเลยอร่อยมากแล้วก็ถ้าใครชอบกินพวก
ปลาดีมาก
French onion soup ร้านนี้แบบ
อร่อยมากจริงๆ
top 3 ค่ะ top 3
จริงๆค่ะ
พี่กี้ขอสวยๆหน่อยครับ
แปลว่าที่ผ่านมา
ไม่สวยงั้นเหรอคะ
ไม่กล้องมันอยู่เหลี่ยมไม่สวย
อ๋อ เอายังคะพี่แจ๊ค
ได้เลยครับพี่กี้ครับ
แต่ที่ผ่านมาปอสวยอยู่แล้วใช่ไหมคะพี่แจ๊ค
ไม่เมื่อกี้ผมลายกล้องมันอยู่
ไม่เล่น
เลิกลักเลิกลัก
ปอไม่ต้อง insert อะไรเพิ่มใช่ไหมคะเพราะว่ามันใช้ได้ทุกช็อต
เอาละค่ะถึงเวลาที่เราต้องมาเผชิญความจริงกันแล้วแม่ราคายอมรับว่ามื้อนี้ก็ไม่ใช่ราคาแบบสตรีทฟู้ดที่เราเคยกิน
เขา 0% ไหม
มึงจะผ่อนเหรอ แต่ว่าร้านแบบนี้ต้องโอกาสพิเศษพิเศษอะมาสักหนึ่งครั้งมันจะเหมาะแอบดูราคาก่อน
มาดูซูมมาซูมซุ
มาเริ่มกันที่ซุปหัวหอมฝรั่งเศสนะคะเท่าไหร่คะ
ซุปเท่าไหร่คะ มากกว่าหรือน้อยกว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า
350 บาทค่ะ
อร่อยอร่อย
จากนั้นไปที่อันนี้ค่ะ Snowfish Truffle นะคะเป็นปลาหิมะราดซอสครีมเห็ดราคา 1,550 บาท
แต่ปลาชิ้นแน่นมาก
ภูเก็ต lobster อันนี้คนจะคิดว่าเท่าไหร่วะแม่ว่าเท่าไหร่
2,000 กว่า
มากกว่าค่ะ
3,500ค่ะ
มากกว่าค่ะ
ทาสี่อันเลย
แต่แพงกว่าที่แม่บอกนิดเดียว
เท่าไหร่เท่าไหร่
3,850 อย่างที่บอกว่าโอกาสพิเศษทานกันเยอะๆ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เดี๋ยวหมดจากรายการเนี่ยงัดหัวกินด้วยนะจ๊ะ
ทันทีที่กล้องไม่จับแม่ดึงอันนี้มาดูดเลย
งัด สมองเขากินจ้าต่อไปนะคะไปที่อันนี้ค่ะ Australian Wagyu Striploin นะคะอุ้ยราคา 2,590 บาทค่ะ
หมูสิหมูกูสิ
หมูของคุณแม่ไม่มีราคาหมูแม่
1150
แป๊บหนึ่งนะคำนวณก่อน
1150
อุ้ยอุตส่าห์จะแกล้งว่าคิดเองได้
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ประมาณเนี่ยนะ1150ถูกไหม ถูกเห็นไหม
พอแก่แล้วอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นความสุขเพื่อนเราอย่าไปเบรกนะ
เป็นอิทธิฤทธิ์ของเรา มาต่อกันที่ Scallop Rockefeller 4 ตัว
ค่ะ เลขที่ออก
640อุ้ยราคาดีอาหารก็ดีราคาก็ตามคุณภาพอาหารเหมือนไม่มีวันอิ่มเลยอะทำไงดีอะ
มึงกูอยากกินหนมแล้วว่ะ
ไม่เอามึงอาหารมันมีราคากินให้หมดแล้วอีออกมองหน้ากินให้หมดสั่งชุดเดียว
มึงคือแม่อีเลยอาหารมีราคากินให้หมดเหมือนยายมดแดง
อร่อยมาก
แม่เอาไหนก่อนดีวะ
มันตัดสินใจไม่ได้
อันนี้คือ
แต่ใจคือ salted มาตลอด
salted caramel
พิสตาชิโอ
พิสตาชิโอแล้วก็อันนี้เป็นยูสุอลาสก้า
สุ เอาล่ะกินเรา
แม่
มึงชอบกินตรงนี้ไงกูชอบกินตรงนี้
ทำไมมึงรู้อ่ะ
มึงกินเยอะไงชอบกินสามเหลี่ยม
อร่อยจังค่ะ ไปค่ะ
ไปค่ะ อร่อยมากตรงเนี้ยข้างบนน่ะอร่อยมากแล้วตรง
ชุ่มเนยมาก
เนื้อเค้กเขาว่ามันหอมมากอ่ะ
ตัวคาราเมลอ่ะหอมมากนะคะแล้วตัวด้วยตัวเค้กอ่ะมันชุ่มเนยมากแม่
แล้วตรงลองกินไส้ตรงพิสตาชิโอเปล่าๆดิมีความกรุบกรับมี texture ของพิสตาชิโออยู่ข้างใน
Neil's Tavern นอกจากสเต็กแล้วนะเค้กอร่อยมาก
อันนี้ ของหวานเบเกอรี่ดีมาก
พอมันเป็น salted caramel มันเลยนัวมากเอาหมดก้อนแล้ว
มึงพูดกูนึกถึงส้มตำเลยอะ กินปกติพอเราสูงอายุแล้วสูงอายุแล้วว่าสูงอายุแล้วว่าเอ้ยไม่ใช่อายุมากขึ้นแล้วว่า
ทำไมพูดได้อย่างเป็นธรรมชาติ
เอาใหม่เอาใหม่ นิ้วเลยกินนิ้วเลย
กี้ชอบกินปลายอบชอบกินนี้เพราะว่าอบชอบของเยอะๆ กี้ได้แค่นั้นอบได้อะตรงนี้นี่
ไปค่ะ ดมก่อนซีมันเป็นยูสุ
อ่ะมึงบ้ามากนี่อะไรอ่ะน่าอร่อยขนาดเนี้ยปกติอ่ะไม่ชอบเค้กผลไม้นะ
ใช่ไม่ชอบเค้กที่มันมีรสเปรี้ยวแต่อันเนี้ย
แต่นี้อะไรวะเนี่ย
มันมีความสลับกันของรสชาติ
ทำไมเค้กเขาอร่อยขนาดนี้วะมึง
นั่นดิ
มึงว่า
มันต้องมีเหตุผล
เคล็ดลับเขาคืออะไรอ่ะ
เอางั้นงี้นะแม่ไม่มีใครอยู่อ่ะ เราเขี่ยดูวัตถุดิบแม่
มันหอมเลยนะ
ว่าเขาอ่ะใช้อะไรเข้าไปข้างในทำให้เค้กมันมีความหอมอร่อยเช่น
กูว่าเนยมึงลองกินมันอยู่ในลิ้นในปากเลยอ่ะ
เนี่ยมึงลองดูดินี่นี่แม่นี่นี่เหมือน
อะไรอ่ะ
นี่ไง แม่
แม่ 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 ก็ยังหายใจอยู่นี่ แม่ กรรมกร เป็นอะไรกันน่ะ
นี่ พวกเราฝันไปหรือว่า พวกเราสิ้นแล้วแม่
สิ้นอะไรเพราะเรายังสวยกันขนาดนี้แม่มองรอบๆสิมันเต็มไปด้วยทุ่งหญ้า แล้วก็เจ้าแคนการู <gasps> แม่ เราอยู่ออสเตรเลีย
ว้าวเหรอ ขอถามไปแล้วกันเจ้าจิงโจ้จ้า เจ้าจิงโจ้
Hi
เจ้าจิงโจ้คือแม่จะถามว่าร้านเมื่อกี้จ้ะเขาใช้เนยของอะไรหรอทำไมมันถึงได้หอมอร่อยแบบนี้จ้ะเจ้าจิงโจ้
Kangaroo.
Hi.
Hi.
ได้
Yeah, kangaroo. Are you Australian?
มึง
ทำไมเขาไม่ตอบเหรอวะ
เข้าเรื่อง
คนไทยค่ะ
อ๋อ มาทำงานที่นี่เหรอ
อ๋อ
แคนการูมาทำงานที่นี่มึง
หนูแม่ถามว่า ใช้เนยของอะไร
ร้านนี้เขาใช้เนยของอลารีจ้ะแม่
เฮ้ แคนการูเรียกแม่ด้วยมึง
ว่าแล้วเชียว ว่าแล้วเชียวแม่ว่าร้านเนี้ยเชฟเขาต้องใช้เนยของ Allowrie แน่นอนเพราะว่าร้านพรีเมียมแบบเนี้ยเขาก็ต้องใช้วัตถุดิบอะไรที่มันเป็นของดีๆหรือเปล่าแม่
ถูกต้องแม่ ไม่แปลกหรอกที่เราว้ามาออสเตรเลีย เพราะ Allowrie เนี่ยเขาเป็น the original Australian brand ตั้งแต่ปี 1869 คือนอกจากเนยเนี่ยเขาก็จะมีพวกชีส มีต่างๆ นานามากมายเอาจริงๆที่บ้านนี่ก็ใช้แม่
ก็จริงเพราะว่าอะไรแม่เพราะว่าเขายืนหนึ่งในเรื่องของยอดขายเขาทำยอดขายเป็นอันดับหนึ่งติดต่อกันยาวนานถึง7 ปีซ้อน ตบมือสิลูก แต่อย่างไรก็ตามแม่พูดจริงๆนะเพราะว่าเนยแล้วก็ชีสของ
ใช่ค่ะ
Allowrie เนี่ยเขาเอามาปรุงเมนูอะไรเนี่ยมันก็แบบอร่อยไม่ว่าจะทำเป็นอาหารหรือจะเป็นเบเกอรี่ก็ใช้ได้หมดเพราะว่าแม่เนี่ยใช้เป็นประจำเดี๋ยวก็ว่าจะกลับไปทำจำพวกแบบสเต็กอะไรอย่างนี้ให้สามีทานรับรองว่าต้องอร่อยแน่นอนว่าแต่
อ๋อ อุ๊บ
<laughs> ถ้าเป็นสเต็กเนื้อจิงโจ้นี่ก็น่าจะอร่อยจริงไหมแม่
อุ๊ปส์พักก่อนแม่อย่าเพิ่งคุมกำเนิดหนู
จิงโจ้ลูกสาวนี่ก็เถียงสู้ตายเนอะแม่ไม่กินเนื้อจิงโจ้หรอกลูก เพราะมี Allowrie เนี่ยปรุงกับอะไรก็อร่อยแล้ว ถ้าอยากซื้อเนยและชีสแท้จากออสเตรเลียของ Allowrie เนี่ยนะคะ เขามีตามร้านค้าทั่วไปเลยค่ะ ร้านค้าชั้นนำทุกร้านค่ะ แม่
มึง
เขาตีกันไปเถอะแม่
มึง
กลับพ่อ
ไอ้อย่าเดิน
กลับหนูแม่กลับยังไงอะ
หนูเพื่อนตีกันหนู มึงเชียร์ก่อน ไอ้เฮ้ยเอ้ย
มึงอะ
น่าละมึงน่าแหละน่าแหละ
กี้กลับเดี๋ยวกลับไม่ได้แล้ว
หนูไปห้ามเพื่อนเร็วจิงโจ้ลูกส่งแม่กลับไทยหน่อยเพราะว่าแม่กลัวโดนหน้าลูกแม่กลัว
ตั้งจิตกลับไปที่ร้าน Neil's Tavern มึง
ไป
แต่ถ้า
อย่าไปอย่าไปแล้วกูไปแล้วกลับมาก่อน
ไปด้วยกัน อย่าทิ้งกู1 2 3เฮ้ ไป กลับมาแล้วมึง
ถึงบ้านแล้ว
เพลินจิตมึง ร่วมฤดีมึง
ตมว่าไงว่ามึงไปกลับอย่างเงี้ย
เอางี้เราก็ไม่ต้องขอวีซ่าไปไหนเลยดี
มึงเอาแค่แตะเค้กอ่ะได้ไปออสเตรเลียแล้วอ่ะ
เราพาลูกมานั่ง Neil's Tavern มึง แล้วส่งลูกไป summer ที่นู่น ทีเนี้ยแม่ มันทำให้รู้ว่าวัตถุดิบดีๆ สามารถดึงรสชาติแบบต้นตำรับออกมาได้
มันคือเนย Allowrie นั่นเองเลย
แต่ว่าแม่ไหนๆเรากลับมาแล้วเนี่ย เราลงไปซื้อขนมข้างล่างต่อมาเผื่อเราซื้อไป top เนย Allowrie ที่บ้านเราไง
คือเขาใส่เนยแล้วมึงยัง top เนยอีกเหรอแต่ก็ดี
ใช่ไง ใช่ ลงไปซื้อข้างล่างเร็ว เราไม่ได้ลุกด้วยนะลงข้างล่าง
ถือไวน์ไปด้วย
ไปทำโต๊ะต่างๆเดี๋ยวเป็นยังไงคะ
อร่อยไหมคะไงอ่ะ
เมื่อกี้ไปออสเตรเลียมาค่ะ
บินไปง่ายเลยค่ะ
เดี๋ยวมาดูราคานะคะ คนจะเข้าใจว่ามาร้าน
Beef bun
Neil's Tavern มันจะแพงหมดหรือเปล่า
จะแพงหรือเปล่า
แฮมชีส35
นี่เธอ sausage bun 35 beef bun 35 เรากิน beef bun ให้ดูดีกว่า
คือเราจะขอเขาว่าเรามาแกะรีวิวให้ดูเลยได้ไหมแต่ไม่ใช่ว่าคุณเข้ามาในร้านเขาแล้วแกะกินได้เลยอย่างนี้
ให้ดูมันน่ากิน
โอบรีวิวอันนี้ดีกว่า มา อันนี้ 35 บาทฉันได้ว่า
อันนี้ beef bun นะคะ
วินิ่ม
แค่ดมก็
เอาล่ะหุยหอมว่ะหนึ่งสอง
อุ้ยแม่มันนุ่ม
โอ้ยเนี่ยแหละ
ไม่
ของหวาน
ฉันมี beef bun อยู่
เฮ้ย
อันนี้คือ beef bun โอ้ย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 นี่เป็นเนื้อ
อืมอืม อืมอืม
ขนมปังนิ่มมาก อร่อยจังเลย
อืม และพี่กี้อบพี่อบอันนี้นะที่เราดูกันตอนแรกเลยอ่ะ อันนี้คือฟรุตเค้กทำ
795 บาท
795เอาไปหนึ่งอัน เราสองคนที่ซื้อไปเนี่ยแทบไม่มีของตัวเอง ของครอบครัวทั้งนั้นแหละ
เท่านั้นใช่
อลินอลันชอบกินคุกกี้นะคะ
อันนี้สดใหม่กว่าไหมล่ะ อันนี้ดูหนักกว่า
เข้ากันเหรอแม่ เขาช่างมาแล้ว
อ่ะพอก่อนเดี๋ยวลูกตายปะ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 
ตั้งใจตั้งใจตั้งใจตั้ง
แม่ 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 โอเคกันค่ะ
น้องเป็นคนเล่นแข็งมาก ถ้าเป็นภาวะเนี้ยต้องจับเขย่าอย่างนี้แล้ว แม่ไม่เป็นไรอ่ะ
จริงๆ ถ้าเป็นโอกาสเนี้ยต้องตบแม่แล้วเว้ย
เออ
ขโมยของแม่อะไรเงี้ยก็ต้องทำอย่างนั้นไปแล้วเว้ย ขโมยดื่มไวน์แม่อะไรเงี้ย ขโมยอาหาร
เราทำ EP หนึ่งเป็นแบบพักพุทธพี่พระอลินอลันไหมมึง
กลัวตีน้องอ่ะ
ตีลินลันเหรอ
เมื่อกลัวน้องมาคุยแล้วแบบไม่คุยด้วยอ่ะ
ฉันกินยาอีกับ แค่มดแดงดีกว่า
อุ้ย
ในอีกับแม่มดแดง
แล้วรู้เลยว่าในหัวเคมีคือเข้ากันได้มากอ่ะ
มากหรือพี่โอ๊คกับพี่ก๊อฟวะ
สุดขั้วนะมึงอันนั้นนะ
จริงๆเหรียญคนละด้านเลยอ่ะ